หืม เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเสลอดีนะ มันต้องเจอแบบนี้ อุ้ยน้องคะ น้ำหกค่ะ
เออเดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยละ
เฮ้ยถึงร้านแล้วลูก นู่นโต๊ะนู้นว่างพอดีเลย คุณนั่งตรงนี้กัน อะไรล่ะ อ่ะนี่คุณนั่งตรงนี้นะ แม่นั่งฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่เมนูนะคะ เดี๋ยวเลือกดูก่อนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ งั้นขอน้ำเปล่าก่อนนะคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ อันนี้อะไร ไม้เหรอ ลูกอยากกินอะไร กินแบบของหวานไหม อ๋อ ไม่เอาอีก อ๋อเดี๋ยว
น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สั่งอาหารเลยไหมคะ
งั้นเอาเป็นชาไทยกับโรตีแล้วกันค่ะ
ชาไทยกับโรตีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะน้องนี่ปุณกินน้ำกัน กินไหมอุ้ยเอาอันนี้ได้ไม่ได้ อ่ะกินน้ำเสร็จลูกไปเล่นตรงของเล่นตรงนู้นก็มีนะ ลงไปเลยนะ เออ ถ้าอยากเล่น โทรศัพท์แม่มา ฮัลโหล ฮะ ธุรกิจมีปัญหา มีอะไรตอนนี้วันนี้วันหยุดฉัน เธอไม่รู้หรือไง เออ รู้แล้ว เดี๋ยววันจันทร์เนี่ย วันจันทร์ค่อยเข้าไปไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอโทษนะคะลูกค้า
งั้นแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวโทรกลับ
ช่วยกรุณาลดเสียงลงนิดนึงได้ไหมคะ พอดีรบกวนลูกค้าท่านอื่นเขานะคะ
เด็กเสิร์ฟกระโปโลอย่างเธออะมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน รู้ไหมธุรกิจฉันอะมีมูลค่าเป็น10 ล้าน ถ้าเกิดเสียหายขึ้นมา เงินเดือนทั้งชาติของเธอก็คงจ่ายไม่ไหวหรอกนะ อีกอย่างนึงอะที่ฉันสั่งไปอะเมื่อไหร่จะได้ รอนานแล้วเนี่ย
ต้องขอโทษลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ยังไงมันก็เป็นกฎของทางร้านนะคะ ส่วนเรื่องอาหารเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ลูกก็ไม่อยู่ละ หืม เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเสลอดีนะ มันต้องเจอแบบนี้ อุ้ยน้องคะ น้ำหกค่ะ
เออเดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ชาไทยค่ะ
เดี๋ยวนะคะน้อง พี่ไม่ได้สั่งชาไทยเอาคืนไปเลยค่ะ
เออแต่ลูกค้าสั่งชาไทยนะคะ
ไม่ค่ะ ชาเขียว ฉันบอกว่าชาเขียวค่ะ ไม่ได้ชาไทย
แต่ในออเดอร์ที่สั่งเป็นชาไทยจริงๆนะคะลูกค้า
ไม่จริง ฉันบอกว่าชาเขียวก็คือชาเขียว
เนี่ยค่ะ
เธอฟังผิดไปหรือเปล่า ฉันก็พูดอยู่หยกๆว่าชาเขียว ไม่ได้พูดสักคำเลยว่าชาไทย หรือว่าเธอโกรธฉันที่ฉันน่ะทำน้ำหกใส่โต๊ะ
ไม่ได้หาเรื่องนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวยังไงทางร้านขอรับผิดชอบด้วยการเปลี่ยนเป็นชาเขียวให้ลูกค้านะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้วนี้ก็วางไว้นี่แหละ ไปทำมาใหม่ให้ฉันด้วย
ได้ค่ะลูกค้า
รู้จักฉันน้อยไปซะละอ่ะน้องนิปุณคะมามัมมัมกับแม่หรือยัง นี่โรตีได้แล้วนะ มาโรตีที่ลูกชอบ กินด้วยกันเร็ว อันนี้ปุณอร่อยไหมลูก กินโรตีเอาไปแล้วเหรอลูก
ชาเขียวได้แล้วค่ะลูกค้า
เดี๋ยวก่อนเธอ แล้วเนี่ย ฉันใช้ให้เธอเช็ดตั้งนานแล้วทำไมไม่เช็ด
อ๋อขอโทษนะคะลูกค้า
รีบๆเช็ดเลยนะ นี่เช็ดตรงนี้ด้วยยังไม่สะอาดเลย ฉันไปก็ตั้งหลายร้านนะ มีร้านนี้แหละ ที่เจอเด็กเสิร์ฟแย่มาก เช็ดเสร็จอะไปเรียกเจ้าของร้านมาด้วยนะ ฉันจะคุยกับเจ้าของร้าน เท่านั้น
ได้ค่ะ
เร็วๆสิ
ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเสียงดังโวยวายกันมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณน่ะเหรอคะที่เป็นเจ้าของร้าน ดีเลยค่ะ ฉันมีอะไรจะพูดอยู่
เปล่าครับผมไม่ใช่เจ้าของร้าน เจ้าของร้านที่เนี่ยเป็นผู้หญิงครับ
อ้าวเหรอคะ ฉันต้องการคุยกับเจ้าของร้านค่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปตามมาให้นะครับ
ค่ะ
อุ๊ย ผมปิดหน้า มีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วค่ะลูกค้า ดิฉันเป็นเจ้าของร้านเองค่ะ
เหรอคะ มาได้ก็ดีค่ะ เออเอาคุณเป็นเจ้าของร้านเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแต่งตัวสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีธุระอะไรกับดิฉันหรือเปล่าคะ แต่ดิฉันมีเวลาให้คุณลูกค้าแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดิฉันต้องรีบไปทำธุรกิจ100 ล้านนะคะ
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะ เมื่อกี้เราก็เข้าใจผิดกันเนาะ ไม่ถือสากันใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวคิดตังค์เลยค่ะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าไปคิดเงินกับแคชเชียร์ด้านในนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นลูกค้าคุณก็ควรมีมารยาททางสังคมมากกว่านี้ และการดูถูกผู้อื่นก็ไม่ใช่คุณสมบัติของผู้ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันหวังว่าคุณคงไม่ไปทำนิสัยแบบนี้กับร้านอื่นอีกนะคะ ยังไงดิฉันก็ขอตัวก่อนค่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เด็กเสิร์ฟกระโปโลอย่างเธออ่ะมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน รู้ไหม ธุรกิจของฉันอ่ะมีลูกเอ็ดมีเลย <laughs> ลืมไปลิ้นหวานกันมีบริษัทแค่10 ล้าน
สามสองหนึ่งเริ่ม
นิปุณไปเล่นละ อืม อีดึกอีดึกว่ะ
เป็นแค่เด็ก
สามสองหนึ่งเริ่ม
ฉันหวังว่าคุณ เอาใหม่สามสองหนึ่งฉันหวังว่า สามสองหนึ่ง ฉันหวังว่าคุณคงไม่ไปทำนิสัยแบบนี้กับร้านอื่นอีกนะคะ ยังไงฉันก็ขอตัวก่อนค่ะ